สวัสดีครับ
จ้า
มื้อนี้บิ๊กหอยออกมาเฮ็ดกับข้าวข้างนอกครับผม สิเฮ็ดซุปบักเขือครับ มาหาเก็บบักเขือกันครับผม ไปซุปบักเขือกับทอดปลาหรดกินครับผม ไปคอยติดตามครับ เก็บบักเขือกันพี่น้อง บัดนี้นางเอกกำลังสิมาเก็บบักเขือครับ
การบัดนี้มาพี่น้องมา
หลายบ่นางเอก หลายบ่บักเขือ
หลายหลาย เบิ่งพุ่น น้อยๆ เอาบ่
เอาหมดโลดเฮา มันสิหมดฤดูกาลแล้วพี่น้อง
โอ้ บ่ น้อย
เลือกเบิ่งเอา เลือกเบิ่งเอา หน่วยงามๆ
เอานี่นะ
มันจะวายแล้ว มันจะหมดแล้ว หน้าหนาวจะเข้ามาแล้วครับ
มา ตามมา ตามมา <coughs> โอ้โห นี่มายาวคักแต่บาดนี่ พี่น้องเอ้ย บักเขือยังมายาวกระดอกกระเดียแท้ <laughs> เอาสักสามหน่วยก็พอดอกเนาะ เอาเก็บไว้ก่อนเนาะ
เออ
สามสี่หน่วย
บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง บักเขือเกาหลีนี่แหละ ที่ซุป ซุปแบบใดบุนางเอกสิพาเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง
โป่งขึ้นหลายๆ ผู้ใดสนใจมาเด้อพี่น้องเด้อ พอแล้วล่ะเฒ่า
พอแล้วบ่ พอ นางเอก พอแล้วบ่
พอแล้ว หลายแล้ว
เก็บบักพริกกันต่อพี่น้อง เอาไปคั่วใส่ซุปบักเขือ
ไปพี่น้อง บัดนี้ไปเก็บผักต่อ
เบิ่งดูพุ่นน่ะ โซ่พี่น้องเบิ่งดู
เบิ่ง เบิ่ง เกลือกันนั่น
เขือบ่ค่อยงามแล้ว สิหมดฤดูกาลของมันแล้ว
เก็บสะระแหน่พี่น้อง เก็บสะระแหน่
ไป เก็บสะระแหน่บัดนี้พี่น้อง
เก็บสะระแหน่มื้อนี้พี่น้อง ไปใส่ซุปบักเขือมันสิวายแล้วพี่น้อง ของก็ได้ มันสิถืกเข้าหน้าหนาวแล้วของก็วาย ไป เอาส่ำนี้ล่ะ บ่ใส่หลายดอก มาเก็บผักข้าวทองต่อพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง ข้าวทองสวยๆ
ปลูกอีหยังกินอันนั้นเนาะ นางเอกเฮา
แม่น ปลูกก็ได้กินอันนั้นล่ะ ปลูกอันที่กิน กินอันที่ปลูกหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่นำกันบัดนี้พุ่น ผักใส่ก็วายแน่แล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ มันเข้าหน้าหนาว ผักใส่ ขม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 
มาละ ผักใส่ บ้านเฮาเอิ้นผักใส่ ภาคกลางเขาเอิ้นบักมะระเนาะ นางเอกกำลังเก็บผักพี่น้อง
มาเด้อจ้าเด้อ มากินนำกันเด้อมื้อนี้ โอ้โห หน่วยบักไว้เลยเลยนะวันนี้น่ะ ดูค่ะดู ต้องเอาเยอะ
บรรยากาศงามๆครับผม
บรรยากาศบ้าน
ๆ บรรยากาศบ้านๆ มื้อนี้กินแบบบ้านๆให้เบิ่งครับ บรรยากาศแบบบ้านๆพร้อม หลังจากหมักแล้วพี่น้อง นางเอกหมักปลาแล้ว
ได้เวลาทอดแล้วพี่น้อง บัดนี้
ทอดบัดนี้พี่น้องทอด
เบิ่งไฟก่อน ฮ้อนบ่ เอาเลยเนาะ
เอาเลย
ไฟกำลังสิฮ้อนพี่น้อง
บิ๊กหอยบ่ได้ออกกล้อง บิ๊กหอยเป็นช่างภาพมื้อนี้พี่น้อง
อีก 5 นาทีมาพลิกอีกเทื่อนึงพี่น้อง
เอาพี่น้อง พลิกพลิกนางเอก แล้วแล้วบัดนี้
พี่น้อง ได้แล้ว งามๆ แกมๆ นี่พี่น้อง พลิก
ปลาหลดงามๆ ปลาหลดงามๆ ทอดปลาหลด สวยงามเลยเนาะ
มาจ้า มา มาจ้า จี้เอา มื้อนี้จี้เอา นาบเอาพี่น้อง จี้
เบิ่งพุ่นน่ะ
มันอันสุกก็ไปสุกละ
หมักไว้จังซี่เนาะ
ใส่ไฟ
ใส่ไฟไว้พี่น้อง ทำอะไรเนาะเจ๊หลองวันนี้
ปิ้งบักเขือ ปิ้งบักเขือ มา มา
โอ้โห เผามะเขือ
พอแล้วล่ะเนาะ
เฮ็ดบักเขือเนาะตอนนี้เนาะ นางเอกเนาะ
จ้า มาเด้อจ้าเด้อพี่น้อง บัดนี้ ทั้งขั่วพริก ทั้งเฮ็ดบักเขือไปนำพี่น้อง
ขั่วพริกไปพร้อม พี่น้อง
ขั่วบักพริกไปพร้อม ใจเย็นๆ ไม่ค่อยสิสุก
โอ้ย บักเขือได้บัดนี้ ค่อยๆเฮ็ดใจเย็น พี่น้อง บัดนี้เฮาก็เอาบักเขือลง เขือลง มะเขือลง บัดนี้ปลาป่น ปลาป่นลงไปเลย ปลาเฮาป่นไว้แล้ว ปลาแห้ง ปลาป่นแห้ง เออ ใส่เข้าไปมันจะได้นัวนำกันเนาะ ผงวิเศษจักหน่อย ผงอร่อย ผงอร่อย ผงนัว
ผงวิเศษจักหน่อย
เออ ใส่หลายแซ่บหลาย
ดีกว่าปลาแดกมันสิ
ปลาแดกอย่าฟ้าวใส่ กระสันกระสัน นางเอกว่าอย่าฟ้าวใส่ปลาแดกพี่น้อง
มันสิฟงใส่หน้าพี่น้อง
ปลาร้าแซ่บ ปลาร้านัวใส่เข้าไป โอ้โห บ่นัวสิไปใส่มื้อนี้เฮา แซ่บๆครับ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนจัดจาน
ถ้าเบิ่งตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ ตอนเฮานั่งจัดจานกิน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แล้วล่ะครับผมเมนู ทอดปลาหรด ซุปบักเขือครับผมซุปบักเขือยาวเกาหลีครับผมแล้วก็ผักมีมะระ มีผักข้าวทองน้องนางเอกแม่นบอ
แมน
อันนี้ก็ยอดมะระผักไทรครับผม
ผักไทย
มากินกันกับบิ๊กหอยครับผมแซ่บๆนำกันครับลุยครับ อ่ะ
เลยข้าวเหนียว
กองเขาใหญ่ๆครับข้าวเหนียวฮ้อนๆ
มา
พูน
ว่างไว้พุ่นละ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
มาพี่น้อยพี่น้อง ตุย
อือหือ
ตุยคำใหญ่ๆครับ
อาหารอีสานบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ย
อือหือ
เห็นคำเขาบ่เนาะพุ่นน่ะ กินใจเย็นเฮาเนาะนางเอกมื้อเนี่ยแซ่บๆบรรยากาศงามๆ
ป๊าดคือแซ่บแต่อื้อหือบ่ได้กินโดนแซ่บขนาดเลยพี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บ อื้อหือ
เงินบักเขือพี่น้อง บักเขือก็ปลูกเอง ปลูกเองทุกอย่างนี่นี่
อืม เขาทาพี่น้องใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ
ขออนุญาตใส่มือ ยอดผักใส่พี่น้อง ผักข้าวทองป้อมใส่เลย
แซ่บพี่น้อง ผักก็ปลูกเองเก็บเองมาพี่น้อง
มาละ
อื้อหือพี่น้องกินคำใหญ่ๆเบิ่งเด้อพี่น้อง
ปลารดพี่น้องเอ้ยพ่นน่ะ
อื้อหือ
ขึ้นเครื่องบินมาจากเมืองไทยพุ่นนี้ปลารดเนี่ย โอ้เฮ็ดแซ่บเว้ยนางเอกเนี่ยว่า
อืม บ่ได้กินโดนมันหวานๆเนาะแซ่บๆ
กินคักเลยมื้อเนี่ย อือหือ
เต็มลงเนี่ยพี่น้อง อื้อหือ ผมอำลำอำลำแซ่บๆ
กินฮอดหวนปลารด บักเขือมันสิหมดแล้วล่ะพี่น้อง มันสิไหวแล้ว เพราะว่าใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วเกาหลี
อื้อหือ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะเบิ่งคำเขาพี่น้อง คำตาสวดเลย ปลาหรดบ่มีถ่านพี่น้องบ่ได้ปิ้งบ่ได้ย่างทอดเอาแซ่บคือกันแซ่บคือเก่าคุยนางเอกคุย
เข้าท่าเข้าท่าพี่น้อง ผักอยู่สวนเก็บมากิน ปลูกอันที่กินกินอันที่ปลูกพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันเด้อ
ลูกโดด
เผ็ดละแซ่บละ หอมห่วยบ่
ตอนนี้
เพราะมันเผ็ดละแซ่บละ
โอ้โห สุดยอดแล้วร่างกัน มาละ มาละข้างในก็ บ่มีละ เอาบ่มีเห่าปลูกคือเพิ่นพี่น้อง เนาะ
แซ่บอีหลี ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเด้อพี่น้องให้กำลังใจบิ๊กหอย
มาติดตามเนาะมารับชม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บิ๊กหอยเนี่ยเด้อจ้าเด้อ
มาติดตาม ร่มเย็นๆพี่น้องกับบรรยากาศ สบายสบายชิวๆกับอาหารแซ่บๆบ้านบ้าน
แซ่บอีหลีเด้อ เนาะบ่ได้กินดนเนาะ
ใบเห็นว่าปลาหรดใบ
คันต้มมันคันต้มมันสิบ่แซ่บพี่น้องคิดว่า เพราะมันเป็นบักเขือยาวแหม
เนาะ
ต้องเผาต้องย่างแบบนี้ เผาอ่อน
ย่างแล้วมา หอมหวาน
หวานอีหลีพี่น้อง บ่ได้กินดนเป็นหวานๆไหม
เนาะ โซ่อีกก่อน
กินไปเรื่อยๆพี่น้อง
บอกหลายใหญ่ห้างพี่น้องกินไปเรื่อย
กินจนสิอิ่มก็บ่บกไหมพี่น้องเป็นหยังคือวางซั่นเนาะ
ปลาหรด
เดี๋ยวเสียพระเอกฟิโซ่ฝีมืออยู่เด้อพี่น้องพระเอกเฮ็ดเก่ง มีนางเอกเฮ็ดเลยบ่อยากเฮ็ดพี่น้องพระเอกอะ
อันนั้นเอกโซ่พี่น้อง
เดี๋ยวสิมีเมนูเด็ดๆสำหรับพระเอกอยู่ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
โชว์พี่น้องก่อนคำนะ
จับจับ
แซ่บแซ่บ <coughs> ผักใส่ขมๆ บ่ขมเลยพี่น้อง
บ่ขมเด้อเนาะ
บ่ขมว่ะ เนาะ กินสดๆ
กินไปคุยไปกับสองเราพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ
โชว์คำเก่าให้พี่น้องเบิ่งนะ
ผักอยู่เบิดเป็นสวนพี่น้อง
หูดเลยพี่น้อง
หูดไปหลายล่ะ
แซ่บจนเลียมือวะ
แซ่บ คำสั่งลาพี่น้อง
หวานดีเนาะ เอาก็สิกินต่อเนาะ ลาพี่น้องไปก่อน บิ๊กหอยกับนางเอกก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ร่ำรวยเงินทองจากบิ๊กหอยคนบ้านๆ กับนางเอก สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า